สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขารู้สึกยังไงกับเราในเวลานี้ ไพ่จะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ พลังงานรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย เขารู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้ ขอไพ่ตอบทีนะ ว่าจะตรงกับคนที่คุณนึกถึงไว้หรือเปล่า สถานการณ์บางทีไพ่ก็จะบอกเองนะว่า คนนี้น่าจะคนนี้นะอะไรเงี้ย แม้จะไม่ได้เช็คพลังงาน อืม สมมุติว่าไพ่ออกมาว่า เอ๊ะ คนคนนี้กำลังเศร้ากับคุณอยู่นะ แต่คุณไปนึกถึงคนที่คุณ เจอแล้วดีใจ ตื่นเต้น เขาก็รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่คนนั้น แต่จะเป็นคนนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ไพ่เซอร์ไพรส์เรา เขารู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้ เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นฮีโร่อะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาก็จะรู้สึกเหมือนคุณเป็น ผู้ที่ มีความเข้มแข็ง ผู้ที่มีประสบการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตเหนือกว่าเขา ไอ้เขาบอกว่าบางอย่างนะ ทำให้เขายอมรับ ว่ามันฮิวเขาได้จริงๆ ประสบการณ์ของคนเราที่ผ่านมาในทุกชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ เขาอาจจะเก่งด้านหนึ่ง คุณอาจจะเก่งด้านหนึ่ง รู้สึกว่าคุณอะดูแลตัวเองได้จนชินแล้วพลังงานตรงนั้นมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองสบายใจแม้ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ อยู่ใกล้ก็เข้มแข็งขึ้นมา คุณเข้าใจที่ไอ้พูดไหมบางทีเรา ไปนั่งกับเพื่อนที่เอ้ย คนนี้หัวโจกหัวหน้าห้องแล้วเป็นคนเป็นหัวหน้าห้องที่ ดูมีศักยภาพจริงๆอะเวลาเราไปนั่งใกล้แล้วเราก็รู้สึกได้รับพลังงานนั้น แค่หัวหน้าห้องคนนั้นถามว่าเป็นไงสบายดีไหม ทุกอย่างก็ดูแบบปลดล็อกอะเคยไหม นั่นแหละ เขามองคุณเป็นคนแบบนี้อะเนาะ คุณดู มีความสามารถที่มัน เอ่อตรงกันข้ามกับบุคลิกยังไงไม่รู้ <laughs> เขารู้สึกแบบนั้นนะ สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย กับสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย มันเหลือเชื่อ ความอดทนในตัวคุณนะคะ หรือจะไปบอกว่าอดทนหรือพลังงานที่ไม่ถือสาก็ได้นะ ไม่ถือสาไม่ถือสาไม่แคร์ไม่ใส่ใจกับ อะไรที่มัน บอกว่าขยะในชีวิตหรือว่าขยะที่ ขยะมูลฝอยอะไร ขยะมูลฝอยคุณจะไม่เอาแต่ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยคุณคุณเอา มันก็เหมือนกับถ้ามันเป็นคำดูถูกคำด่าแต่มันสามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เอามาเป็นแรงนะคะแรงกระตุ้นแรงผลักดันในชีวิตให้ทำในสิ่งที่ดีขึ้นได้ เอออันเนี้ยน่าเอามาแต่ว่าคำพูดคำด่าคำประจานที่รุนแรงที่มันไม่ได้สามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตเลยคุณก็คือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เขาสังเกตประมาณนั้นเลยนะ เลือกเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เข้ามา เขารู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนประมาณว่าประชาธิปไตยใครๆก็สามารถ ออกความคิดเห็นได้ แต่คุณจะรู้ว่าอืมแนวนี้คือแนวล้างสมอง คุณจะ ถ้ามันไม่เหมือนไฟลามทุ่งอ่ะคุณก็จะเฉยๆแต่ถ้าคุณมองแล้วว่า มันจะบานปลายอ่ะ พลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่สามารถหยุดได้คุณก็หยุด ทั้งที่ก็เป็นคนที่หูซ้ายฟังหูซ้ายทะลุหูขวาได้ อืมอาจจะเป็นเพราะเป็นคนที่มี เซนส์ดีเซนส์แรงก็เลยจะรู้ว่าเอออันเนี้ยเดี๋ยวจะบานปลาย มันนักจิตวิทยาด้วยนะอืมคุณมีพลังงานแบบนักบำบัดอะ ถ้าเป็นคนรักก็โอ้ยเขารักคุณ เขารักคุณที่สุดเลย บางทีคนเราอยู่กับคนที่มีฐานะร่ำรวยแต่ว่าอารมณ์เหวี่ยงบ่อยก็ไม่มีความสุขนะ สู้อยู่กับพลังงาน กับผู้ที่ คือไม่ได้ มี material เยอะ <coughs> แต่มีอริยทรัพย์เยอะ เป็นคนเข้าใจโลกนะ แบบเนี้ยอยู่กับคนมีบุญ <laughs> ตัวคุณมีบุญนี่ อืมเย็นกายสบายใจนะคะ ดูซิ ชอบความสงบ รู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ไม่ใช่แค่สร้าง ความสงบนะ น่าจะรักสงบจนเป็นนิสัย ลึกๆของคุณอะเป็นคนที่มีความสงบอยู่ข้างในด้วย อืม รู้สึกดีสิ ทำให้เขารู้สึกดี อยู่ใกล้แล้วผ่อนคลายมากนะคะ อย่างที่ไอบอกถ้าคุณเป็นคนรักเขาอะ อุ้ย รักตายเลยแบบเนี้ย ไม่สร้างความเดือดร้อน อืม เผลอๆนะ เวลาที่เขาได้รับความเดือดร้อนมา เขาได้อานิสงส์ จากความร่มเย็นจากคุณนี่แหละ ทำให้เขาผ่อนคลายได้นะ รู้สึกรักคนนี้จังเลย ชอบคนนี้จังเลย พลังงาน จิตใจดีอ่ะ เชื่อไหมว่าถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ยังรู้สึกคิดถึงกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ คุณก็รู้ว่าเขาคิดถึงคุณ เขาก็รู้ว่าคุณปรารถนาดีกับเขา มันมีพลังงานลึกลับอะไรไม่รู้อ่ะ ซึ่งเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันเกิดขึ้นนะ บางทีก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะนึกถึง แต่มันก็ผุดขึ้นมาอยู่ดีนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ บางทีก็รู้สึกว่าออกจากหัวไม่ได้จน ก็มันคิดถึง คิดถึง ทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วยนะ เหมือนพลังงานหกถ้วยอะ เหมือนเพื่อนในอดีต อ่า เพราะอะไร ความดีงามที่คุณและเขาคนนี้อาจจะเคยช่วยเหลือกันมาหรือเปล่า อืม <coughs> มีคุณแล้วเขารู้สึกปลอดภัย มีคุณแล้วเขาอบอุ่นในหัวใจ คุณมีความเข้มแข็งอะไรบางอย่างที่น่าประทับใจมาก ถึงแม้ไม่ได้ปกป้องก็ออกแนว support ก็ยังได้เลยนะ พลังงานของคุณอะความหวังดี ความปรารถนาดี support เออ เป็น เป็นเหมือนกับคู่ที่ คอยรักษา คอยดูแลความปลอดภัยให้ เกลี่ยทางให้อย่างเงี้ย อืม เป็นนักคิดนัก นักคิดนักปฏิบัตินะ อืม ปฏิบัติได้จริง ถึงแม้ว่ารูปภาพอาจจะไม่ได้ออกมาลักษณะนั้น แต่ว่า น่าจะเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่พูดมากกว่าคิดอะ น่าจะคิดนะ แล้วก็ปฏิบัติมากกว่าพูดด้วย คิดหน้าคิดหลัง คิดรอบคอบละเอียด เข้าใจ เข้าใจเขา เข้าใจในแผนการ การทำงาน การใช้ชีวิต เป็นคนที่มีมารยาททางสังคมเลยแหละ วางตัวดี มีกาลเทศะ แต่ไม่ใช่แบบมีแบบจริตจักร้านเยอะแยะนะ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ อันนี้จำเป็นมากเลย เชื่อไหมว่า คุณเป็นคนที่เบาสบายแม้จะอยู่ภายใต้ความเสี่ยงหรือความกดดัน เหมือนคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะ <coughs> ชอบชอบอะไรที่มันแบบ อยากตื่นเต้นตื่นเต้นอะมองความทุกข์เป็นความตื่นเต้นคุณอาจจะมองว่าปัญหาอุปสรรคเป็นความทุกข์แต่คุณมองแบบอย่างอ๋อถ้าสิ่งนี้มาเราจะทำยังไงนะถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไงนะที่จะสนุกอย่างเงี้ยเออมองไปในลักษณะที่ฉันจะเล่นยังไงดีนะกับสถานการณ์นี้เหมือนคน เวลาฝนตกคนอื่นอาจจะแบบรีบวิ่งเข้าบ้านถูกไหมตัวคุณเองอาจจะชอบเล่นน้ำฝนอ่ะเออ จ้องละพ่อแม่ไม่อยู่บ้านเอาสักหน่อยดีไหมชวนน้องไปเล่นน้ำฝนหลังบ้าน เป็นไข้แล้วแผนสองก็คือไม่ต้องไปโรงเรียนเงี้ย <laughs> มีความสุขได้ทุกสถานการณ์เลยนะ เดี๋ยวให้พูดถึงในเรื่องน้ำ เออชอบนะฮะอาจจะเป็นคนที่ชอบน้ำด้วยก็ได้นะ จิตใจดีนะคะเป็นพลังบวกคุณคือพลังบวกนะแหล่งพลังงานบวกเลย แล้วไม่ใช่พลังงานบวกที่แบบซื่อๆดูยอมคนนะ เป็นพลังที่แกร่ง เป็นพลังงานที่ support ปกป้องมีอะไรไหมเพศอะไรพี่ที่แบบพี่ช่วยได้หรือว่าเราช่วยได้หรือถ้าเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยถามคนรักว่ามีอะไรที่เราช่วยเธอได้หรือเปล่าล่ะถ้าช่วยได้บอกมา มีน้ำใจจังเลยนะคะ ขอถามไพ่ทาโร่หน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้ ไม่ได้ยินพลังงานแบบไม่อยากเป็นศัตรูกับคนคนนี้เลยถ้าเป็นคนรักก็ เราจะมีกันและกันตลอดไป จะมีแต่ฉันและเธอตลอดมา จะมีฉันและเธอตลอดไป อ่าส่องก่อนนะอันดับแรกวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ยจะทักเนี่ยวางแผนจะทักหรือจะซื้ออะไรมาหรือว่า อยากเจอหน้าอ่าแต่ หาข้ออ้างจะเอาอะไรไหม ผ่านพอดีผ่านร้านนั้น ได้ยินข่าวว่าไม่สบายพอดีผ่านร้านขายยา อืม เอาอะไรที่แบบ ข้าวต้มไหมอ่าพอดี ผ่านร้านขายเสื้อผ้า เกี่ยวอะไรด้วย เราจะหาทางที่จะ วนเวียนเข้ามาในชีวิตจนได้อะรู้สึกว่าอยากจะเข้าใกล้ แต่ต้องใช้วางแผนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจับไตได้ว่าเขาสนใจอยู่ ในกรณีหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันเพราะเขาอาจจะ ติดอะไรอยู่นะ ถ้าคนที่เคยงอนเคยทะเลาะกันก็ส่องส่องกันอยู่นะหรือจากกันไปไกลแล้วยังไม่ได้ติดต่อกันอย่างเงี้ยอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ได้เข้าใกล้ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่อยากให้คุณรู้ใจเขา แต่เขารู้ใจตัวเองอยู่นะ เงียบณเวลา ที่เขารู้สึกกับคนนี้ก็คือ ช่วงที่เห็นภาพเลยนะส่องคุณแล้วปิดไฟนอนอะ <laughs> ไม่ได้ทักอยากทักอยู่วางแผนแต่น่าจะอย่างนี้อย่างนี้นะพอดูแล้วคุณน่าจะนอนแล้วมั้งอืม แต่ไม่ก็มีอะไรที่จะต้องเอ่อ งานนะ คิดงานส่องแล้วสบายใจแล้ว คิดงานแล้วก็นอนปิดไฟนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยสามถ้วยเดี๋ยวได้เจอแน่ เป็นเหมือนกับคนที่คิดแผนวางแผนแล้วสบายใจแล้วคิดแผนออกแล้ว มันเห็นหน้างานอะมันเห็น รู้แล้วว่าคุณน่าจะชอบสิ่งนี้แน่ๆเออจะทำให้คุณมีความสุข แต่ไม่รู้ว่าจะมาในลักษณะไหนนะแต่ตอนนี้ปิดไฟนอนละ ถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าคุณเข้ามาที่ไม่ใช่ช่วงกลางคืนก็คือว่า โอเคปิดโทรศัพท์ประชุมอยู่ หรือรู้แล้วว่าควรทำยังไงก็เลยหันหลังไปทำอย่างอื่นก่อนเดี๋ยววกเข้ามาใหม่ ซื้อของมาให้อ่า ยังไงก็จะเข้ามานะคะเดี๋ยวรู้สึกรู้สึกยังไงก็รู้สึกอยากเข้าใกล้อะรู้สึกอยากเล่นด้วย <laughs> รู้สึกว่าต้องการพลังงานแข็งแกร่งต้องการความอบอุ่นจากคุณยังไงไม่รู้ เป็นคุณคนเดียวที่สามารถให้พลังงานบวกนี้ได้นะจะต้องเป็นพลังงานจากคุณพลังงานจากคนอื่นดูแบบซอฟๆไปเลยเมื่อเห็นพลังงานจากคุณ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งที่ใจดีอ่ะคุณคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ใจดีกับใครทุกคนหรอกแต่กับเขาดูแบบเป็นมิตรนะคะคุณอาจจะเป็นคนดุนะ แต่กับตัวเขาเนี่ยคุณมีความหวังดีให้คุณมีความเป็นมิตรให้เขาแบบเขาก็รู้มีเกียรติเหมือนกัน <laughs> ที่ได้เข้ามาในชีวิตคุณเพราะคุณกลัวคุณจะแบบไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่เขาชอบเขาก็ชอบคนดุอ่ะ ชอบคนแบบเนี้ยเผ็ดดุ แต่จริงใจอืมชอบคนที่พลังงานแบบแม่อะแบบเจ้าแม่อย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ เคยไหมที่แบบเขาอาจจะเวลาเข้าบ้านอ่ะแม่อาจจะทำอาหารรออะไรเงี้ยนั่นน้ำพริกกะปิไข่เจียวชะอมอยู่วางไว้รอแล้ว กินเลยลูกเนี่ยคุณอาจจะมีสไตล์แบบนั้นก็ได้นะ <laughs> ซึ่งเขาชอบนะอืม ซื้อของมาไว้ให้ เดี๋ยวเขาเองก็จะแบบเอาอะไรไหมได้ยินข่าวว่าไม่สบายหรือไม่ก็ผ่านตรงนั้นพอดี อ่ะคุณก็จะแบบอ้าวอ้าวก็ได้ก็ได้อย่างเงี้ยเออคุณก็ไว้เชิงอยู่นะ <laughs> มันก็จะแบบก็ได้ก็ได้เอามาเหอะก็จะเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาก่อนเนี่ยแล้วก็จะมีแผนการต่อไปก็คือเวลาจะให้ตังค์คืนก็แบบอ้อยอิงไม่อยากได้ ฝ่ายเขาก็จะแบบไม่อยากได้รออะไรรอเลี้ยงข้าวไงรอสานความสัมพันธ์ถ้าเอารับตังค์นี่ก็จบเลยถูกไหมคุณก็จะแบบว่าเอ้ยให้เลี้ยงหน่อยสิอะไรเงี้ยขอเลี้ยงนะขอเป็นเจ้ามือคือมันจะมีอะไรบางอย่างที่เล็กๆที่แบบเหมือนกับมันไปต่อได้อะเขาคนเนี้ยเป็นคนที่ฉลาดอยู่นะฉลาดมากเลยแพรวๆแต่ว่าในลักษณะที่น่ารักน่ารัก ถ้าไม่ชอบไม่ทำแบบนี้หรอกถ้าไม่ชอบไม่ก็ลอกก็ติกถ้าไม่ชอบไม่อยากสานความสัมพันธ์ต่อแต่เขาจะสานสัมพันธ์ไม่ใช่สานสัมพันธ์แบบลักษณะเออตรงไปตรงมาแบบมันดูมันต้องมีอะไรมันเหมือนต้องมีเสน่ห์มันต้องเป็นอะไรที่ให้คุณได้จำเขาอ่ะเหมือนเราต้องเอาตังค์ได้ไปจ่ายเขานี่เราติดเขาอยู่เราฝากเอาเขาซื้อของอะไรอย่างเงี้ย อืมเราต้องเลี้ยงเขาเราต้องพาเขาไปนู่นนั่นมันจะเหมือนกับการที่ จะบอกว่าเอ่อเป็นพระคุณต่อกันแต่เป็นพระคุณแบบน่ารักน่ารักมันเป็นทริคเล็กๆในการสานความสัมพันธ์นะคะอืม โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์โฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ